ก็ผมว่ามันก็เป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับแล้วเราก็ผมก็ไม่ได้น้องก็ไม่ได้มีอะไรก็ถ่ายรูปเฉยๆผมถ่ายให้ด้วย
อ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เออจริงรู้สึกไงเขาบอกว่าแบบจันจิอวด
ครับผม
เออ
ก็ไม่ได้อวดนะครับก็คือแค่ของเขาอยากถ่ายกับของอะไรเงี้ย
เออจริงเขาซีเรียสหรือเขาเครียดนะเขาโดนวิจารณ์เยอะ
ไม่เลยครับก็ผมก็เขาก็มีแบบว่าคิดมากนิดหน่อยผมก็บอกว่าไม่มีอะไรเพราะว่ามัน ไม่ได้มีประเด็นอะไรอะครับแล้วก็แค่ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
กับคอมเมนต์ลักษณะเนี้ยมันเข้ามาค่อนข้างบ่อยไหมโอ้สำหรับตัวจันจิเอง
คือโอก็เลือกรับนะครับบางทีถ้ามันเป็นในแง่ลบแล้วก็มันไม่ได้มีเหตุผลเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะไปรับมันครับ
เออ เออซึ่งบ้านนั้นอืม
แต่เหมือนเขาก็ค่อนข้างจะหัวเสียเหมือนกันใช่ไหมโอ้เพราะว่าแบบเขาก็บอกว่าถ้าแบบมีแบบนี้อีกถ้าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็บล็อกไป
ใช่ก็ผมไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบพูดแบบ aggressive อะไรนะฮะก็แค่อยากจะบอกว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติแหละทุกคนแบบว่าไปเที่ยวบ้านกันจะถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เออให้กำลังใจยังไงบ้างเขาแบบจากที่ว่าโดนด่ารายวันอ่ะ
ก็ให้กำลังใจเขาบอกอย่าไปคิดมากเลยว่าข่าวแบบนี้มันถ้าเราไม่ไปเทคอะไรเงี้ยมันก็เราก็ดูว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรก็แค่ถ่ายรูปกับของเล่นหรือถ่ายอะไรเงี้ย
อ่ะ แต่แฟนเราเป็นสาวโซเชียลไงเธอ
ครับก็แต่คือก็มันก็เป็นสิ่งเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสิทธิของเขาอะฮะเขาจะถ่ายที่ไหนก็แล้วแต่เขา
เออ จันจิเจอคอมเมนต์บ่อยๆอะไรแบบเนี้ยมันนั่งเหนื่อยใจป่ะ
นางมาบ่นไหมบ่นไหม
เออมาบ่นมาแบบ
ผม ก็ไม่บ่นแต่ผมก็ให้กำลังใจเขานะครับก็บอกเขาว่าอย่าไปคิดมากมันบางทีมันก็มีอยู่แล้วแหละครับคนที่แบบชอบเราหรือไม่ชอบเราอะไรเงี้ยบางคนก็
อืม
ถ้าได้อ่านในคอมเมนต์ก็ได้เห็นคนที่แบบว่าเข้ามาสู้แทนก็มีบางคนก็บอกมันไม่ใช่นะเขาจะถ่ายก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ย
ดูเออ เออ
เออกลายเป็นไงเพราะว่าสองแต่ว่าสองฝ่ายแบบตีกันเองอะโซเชียล
สองฝ่ายดีกัน
ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยที่เราจะถ่ายรูปกับของหรือว่าผมบางทีผมก็ไปถ่ายบ้านจันจินะแต่คนอาจจะไม่เห็นทักเลย
เออ
บางทีผมก็ไปยืมบ้านเขาถ่ายอะไรเงี้ย
เออแต่จันจิเจอ
เดี๋ยวว่าแล้วผัดกันถ่าย
เขาบ่อยเนาะ
ใช่ฮะ
ปกติแล้วเขาดู feedback คอมเมนต์ตลอด
ก็ดูบ้างนะครับปกติทุกคนก็ดู ครับ แต่ผมก็พยายามบอกให้เขาอย่าดู ครับ
แล้วเขาหยุดไหมคะ
<laughs> แล้วห้ามได้ไหม
ห้ามไม่ได้ครับเขาจะดูก็แล้วแต่เขา
เออ ใช่ไหม
ครับ
แล้วพอดูปุ๊บก็มานั่งหน่อย
ก็นิดหน่อยครับแต่ผมก็บอกว่ามันอย่าไป take serious เลย
เออเราตอบยังไงครับตอบยังไงเพราะเขาหน่อยเขา
ถ่ายรูปให้
รู้เรื่องเลยเหรอ
ใช่
หายเลยเหรอ
ถ่ายเลย
ใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้ที่ถ่ายไป
<laughs> รูปเบอร์
ครับ
เออ
หน่อยกว่าเดิม
ครับ เอ๊ะตอนนี้เพิ่งถ่ายหนังจบฝากหนังหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะได้หนังเรื่องอะไรยังไงคะ
หนังเรื่องอะไรล่ะ
ตัดได้เลยครับเป็นยังไง
หนังเรื่องไรเดอร์ครับเพิ่งถ่ายเสร็จเลย
เออเรื่องนี้เป็นยังไงครับเป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไง
จะได้เห็นเมื่อไหร่
ก็ถ่ายกับนางเอกชื่อน้องฟรีนนะฮะ
โอ้
แล้วก็มีพี่อาร์ตมารุตนะฮะแล้วก็มีเซียนหลังไทยบ้านมาด้วย
เอาเป็นยังไงบ้างดูแล้วจะฮาฮา
ก็น่าจะเฮฮากันอยู่ฮะก็เพิ่งปิดกล้องเมื่อวานเลยฮะ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
ฟรีน น่าจะพฤศจิกายนนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ฮะธันวาครับ
เออ เออ
เออเรื่องนี้ประมาณไหนประมาณยังไงประมาณบทยังไง
ขายงาน
ก็เป็นหนังแบบว่า เป็นหนังผีฮะ
ฮะ
ครับ
ไรเดอร์ ผี
ผีเป็นไรเดอร์
พี่ตลก
ผีตลก
หรอ
เออ
ตลกต้องไปดูแต่ว่าเป็นหนังแบบว่าสยองขวัญนิดหน่อย
เออ
แล้วเป็นไงบ้างร่วมงานกับน้องฟินเป็นไง
อ๋อ
ตลกสยอง
บ้างคะ
โหร่วมงานกับน้องฟินน้องน่ารักมากครับแล้ว
เข้าเรื่องเลย
อืม
ก็น้องตั้งใจทำงานมากก็แบบดีใจมากๆได้ร่วมงานกับน้องครับ
เรามีสอนอะไรมาเราแบบไอ้นี่แล้ว
โอ้โหไม่มีอะไรไปสอนเขา
เอาเรารุ่นพี่ในวงการ
เรารุ่นพี่
ว้า
หนังนะ
ในวงการหนังอ่ะ
ว
พี่โชนพี่โชนจำน้ำไม่ได้หรอ
โชนเพิ่งเข้ามาเอง ก็ คือน้องเขาก็เก่งของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือมีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันนะครับก่อนถ่ายอะไรเงี้ยก็
อ๋อ อ๋อ
แบบสร้างความคุ้นเคยรู้จักกันอะไรเงี้ยครับ
อืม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 แล้วได้ข่าวว่า
ได้ข่าวอะไรฮะ
ได้ข่าวอะไรคะ
ได้ข่าวอะไรมา
ได้ข่าวอะไรคะ
ได้ข่าวอะไรมาจ๊ะ
เดี๋ยวจอดกันไม่ล่าสุดเห็นในนี่ของอินโดนีเซียเขาเอาพี่มากมา
อ๋อครับ
เอามารีเมคใหม่
โอ้โหสุดๆเลยครับชื่อเรื่องกังมากครับพี่
เห็นไหม ใช่
ก็เป็นที่คือ กังภาษาอินโดแปลว่าพี่อะไรเงี้ยครับก็เลยกังมากก็
อ๋อ เออ
คือทางอินโดเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์ของทาง GDH ไปครับแล้วก็ทำก็เรียกว่า โอ้ก็มีโอกาสไปดูนะครับกับพี่โต้งผู้กำกับด้วยแล้วก็ได้ไปเจอไปกับน้องใหม่ดาวิกาด้วยแล้วก็เจอกับทีม ที่เป็นนักแสดงเป็น cast ของที่อินโดอะไรเงี้ยครับนี่ฉายไปแล้วครับตอนนี้เป็น100 ล้านแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เหมือนกำลังจะเข้าไทยปะ
เขาบอกว่าเหมือนจะเอามาไทยด้วยครับ
เขากำลังจะเอามาเข้าที่ไทยด้วยก็เลยแบบเอ้ยได้มาถามโอ้ไงว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงรู้สึกไงบ้างพอได้ไปดูที่นู่นได้ดู
รู้สึกไงบ้างที่แบบอุ้ย
จริงๆผมดีใจมากๆแล้วก็ทางประเทศแฟนๆที่อินโดเขาน่ารักมากครับตอนที่เราไป
อืม
premiere เขาแบบโอ้โหมาให้การต้อนรับแบบโรงหนังแทบแตกเลยครับแล้วก็คือ
อืม
โอเองก็แบบดีใจครับแบบว่าทางอินโดเขาชอบภาพยนตร์ไทยอยู่แล้วแล้วก็เรามีความคล้ายกันคือเราชอบหนังผีหรือว่าหนังที่เป็นหนัง comedy อะไรเงี้ยเรามีความคล้ายกันตรงนี้ฮะก็เลยเขาก็เลยจะชอบหนังเราอะไรเงี้ยครับเราก็
แล้วแฟนๆที่นู่นเรียกเราว่าพี่มากนะพี่หมอพี่หมอ
เขาเรียก
มาริโอ
มาริโอ
เออเขาเรียกมาริโอเขาเรียกมาริโอนะ
เรียกว่าพี่หมอ
คิดอยู่
เออ
อย่างเวอร์ชันของอินโดกับเวอร์ชันของไทยมันมีความแตกต่าง
ต่าง
แตกต่างนะครับก็จะสนุกสนานคนละแบบครับก็เขาก็จะมีความเป็น คือความเป็นแบบอินโดเลยอะครับเพราะว่านักแสดงทุกคนเป็นคนอินโดหมดแล้วก็จะมีความแบบว่าความเชื่อของคนอินโดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็สนุกครับดูแล้วก็รู้สึกขนาดเราฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเราอ่านซับก็ยังรู้สึกสนุกครับ
เออ เออแล้วก็ Asian star คนหนึ่งนะ
ก็ไม่ถึง ขนาดนั้นหรอกมั้ง
top Asian star นะ
ครับพี่
มาริโอทำถึงเรื่องที่เอาลาบูบูไปรับขวัญน้องคากิ ลูกแจ๊ค
ครับ
เออ
เออได้เลิกได้เลิกออกไปรับขวัญเขาแล้วนะ
อันนี้ตั้งใจจะให้หรือเขาขอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมให้น้องคากิครับ
เออ
อ่า
แล้วก็
ไม่ได้ให้พ่อเนาะ
ไม่ได้ให้พ่อ
เออ
เออ
แล้วก็แต่คือต้องฝากพ่อไปครับเพราะว่าคากิมาเองไม่ได้
อ๋อ
แต่ก็คือก็บอกพ่อไว้อย่างเดียวเลยว่า
ว่า
ห้ามค่ะ
อย่าถ่ายรูปกับลาบูบูของผม
เพราะ
ราคาจะตก
โอ้
เออ
ผมก็เลยบอกว่าให้ คากิถ่ายได้ไหม
เอา ให้หลาน
แล้วก็เซ็นเอาไว้ในกระดาษเลยว่าอย่าขายนะของหลาน
เออ อันนี้คือเขียนเป็นมรดกไปเลยว่าแบบ
ลายลักษณ์อักษรจ้ะ
อืม
เอาเขียน
ทำไมคะเรากลัวเพื่อนเอาไปขายเหรอ
โอ้โหเขาขายง่ายคนนี้ถ้าเขาร้อนเขามาเลยเผลอๆเขามาขายผมคืนด้วย
เออ
แรงมาก
ใช่
แรงมาก
แล้วเราจะรับซื้อคืนไหมคะ
เขามาขายคืน
เออถ้าเขาเอามาขายคืนเราจะซื้อคืน
จะรับซื้อคืนไหม
ซื้อซื้อซื้อ
ไหมเอาอยากจะซื้อคืนอีก
ซื้อซื้อไม่รู้เขา อมสาริกาไหนแต่คือซื้อหมดเลย
แต่เราให้เขาไปฟรีนะ
ให้ไปฟรีแต่ว่าถ้าเขาเดือดร้อนผมก็ต้องซื้อคืน
โอ้ย
เพื่อนรักเพื่อนรัก
โอ
จ้ะ
้
จะบอกเขาไหมถ้าเกิดเขาเดือดร้อนจะขาย
เออเดือดร้อนแจ็คอย่าเพิ่งขายนะโทรหาโอก่อน
ตั้งแต่มีลูกเขามีเรื่องเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจมาหาเราไหม
จะมีมาหนึ่งคำคำใหม่ฮะ
ว่า
เพื่อหลานนะโอ้
โอ้ย เราก็แพ้หมดเลยเหรอ
เออลูกนะโอ้เรามีลูกแล้วเนี่ยคำนี้มาบ่อยมากตอนนี้คือ
เออ
แล้วถามกลับไปมาว่าลูกใคร
ไม่ได้ถามลูกเขานี่แหละครับ
เออจริงรู้สึกไงกับคำนี้ว่า
ครับ
เออ
เพื่อหลานคำนี้รู้สึกไงบ้าง
เออ
เพื่อหลานมันยิ่งใหญ่มากครับคำนี้มันแบบโอ้โหเอาใจไปเลยคันนี้
โอ้โห
แล้วหลานน่ารักด้วยไงคากิน่ารักด้วย
อืม เราคิดว่าอนาคตเราจะได้เอาคืนเขาบ้างไหม
อาจจะหมดเยอะกว่าเดิมตอนเนี้ย
ได้ถอนทุนจากเขาบ้างไหม
ไม่น่าครับแต่ก็
อืม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ คากิอีกนานเลยกว่าจะโตก็ต้องอีกเยอะเลยแหละ ค่าทงค่าเทอมอะไรอีกก็มีอีกเยอะ
เขาจะบอกว่า
เราจะมีส่วนด้วยเหรอ
เขาพูดมาฮะ
เขาเกิดแล้วเหรอเรื่องค่าเทอม
ถ้าเดือดร้อนอะไรเงี้ยครับ
เขาเกริ่นตั้งแต่วันนี้เลยเหรอ
เกินมา
เรื่องค่าเทอม
โอ้
ผมก็บอกเอาลาบูบูคืนมาเดี๋ยว ครับ
เออดีเนาะเป็นพ่อทุนหัวหรือเปล่า
ใช่ เพื่อนรักเป็นเพื่อนรัก
อ๋อเป็นเพื่อนเราโอ้
ครับ
เรียกว่าขออะไรได้หมด
ตาย
ฮะ อย่าพูดไปพี่
ถ้าคากิพูดได้แล้ว ขอลูกโอ้เนี่ยให้หมดไหม
โอ้โหก็น่าจะให้แต่ก็ต้องดูด้วยครับเพราะว่าบางทีพ่อก็ขอเยอะแล้วไง เข้ามาลูกอีกโอ้ยหมดเลยคันนี้
เออ
หมดตัวนะ
ใช่โดนพ่อหลอกแล้ว
เอ อ โอ้ย
เออเรากลัวไหมเขาจะอ้างชื่อว่าหลานอยากได้หลานอยากได้ตลอด
เริ่มแล้วฮะตอนนี้เริ่มแล้วฮะ
อยากได้อะไรบ้างคะ
ครับ โอ้ยเยอะฮะ
โอ้ยดีใจกับโอ้ที่มีมิตรเป็นของตัวเองด้วย
ครับ มิจฉาชีพ
มิตรมา
อ๋อครับ
โอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ